สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีธนูทุกทุกท่านนะคะ ก็ผ่านพ้นกันไปแล้วนะคะสำหรับชีวิตของพวกเราทุกคนในช่วงครึ่งปีแรก และปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ก็นับว่าเป็นปีที่หลายคนบ่นนะคะว่ามันยากกว่าทุกๆปีที่ผ่านมา ทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจปัญหาสงคราม วิกฤตหลายอย่างที่เกิดขึ้นบนโลกก็ย่อมจะส่งผลกระทบมาถึงพวกเราไม่มากก็น้อยเป็นปีที่ยากลำบากและท้าทายมากๆนะคะ แต่ก็ขอให้เชื่อเถอะค่ะว่าโอกาสดีๆกำลังรอคุณอยู่ในปลายทาง หากคุณมีเป้าหมาย มีแผน มีพลังใจ และก็เตรียมตัวพร้อมรับกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าในช่วงครึ่งปีหลังจากนี้ไป ชะตาชีวิตของชาวธนูนะคะ ก็จะมีทั้งช่วงเวลาที่ดีและโดดเด่น จะเต็มไปด้วยโอกาสและความสำเร็จนะคะ เอาล่ะ แต่ในบางเดือนนั้นก็ต้องยอมรับเช่นกัน ว่าการเคลื่อนตัวของดวงดาว จะส่งผลให้ชาวธนูนะคะ จะต้องเจอกับข้อติดขัด อาจจะมีปัญหาเข้ามาอยู่บ้าง แต่คุณก็ไม่ต้องกังวลใจนะคะ เพราะว่าในท้ายที่สุดแล้ว คุณจะสามารถก้าวข้ามผ่านปีนี้ไปได้อย่างแน่นอน และที่สำคัญก็คือดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณนั้น ก็กำลังจะถอยหลังกลับมาเข้าคู่กับดาวพระราหู ดาวคู่มิตรใหญ่ และตรงนี้นี่ล่ะค่ะจะเป็นจุดเปลี่ยนทางการเงินที่สำคัญของชาวธนูนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีธนูค่ะ และถ้าหากคุณนั้นไม่ทราบลัคนาของตัวเอง ไม่รู้เวลาเกิดที่แน่นอน คุณก็สามารถที่จะใช้ราศีธนู รับฟังคำพยากรณ์แทนได้นะคะ เอาล่ะค่ะ ชาวธนูทั้งหลายคะ โดยปกติแล้วเนาะ เมื่อเราจะไปพยากรณ์ดวงชะตารายปี รายครึ่งปีนั้น พ่อหมอแม่หมอโดยส่วนใหญ่นะคะ เขาก็จะใช้การเคลื่อนตัวของดาวตรีเทพทั้งสามเป็นหลักเบื้องต้นในการพยากรณ์นะคะ แต่เนื่องเพราะว่าในปีนี้คุณจะเห็นค่ะว่า อ่า คอนเทนต์การย้ายราศีของดาวใหญ่มีเข้ามาค่อนข้างเยอะดังนั้นเพื่อที่จะให้ไม่เบื่อจนเกินไปนะคะ แม่หมอก็จะขอเปลี่ยนเทคนิคนิดนึงนะคะ โดยจะขอเอาการเคลื่อนตัวของดาวดวงเล็กๆ เข้ามาผสมในการทำนาย และแม่หมอก็จะไล่เรียงไปทีละเดือนนะคะ คือตั้งแต่ช่วงเดือนกรกฎาคม ไปจนถึงเดือนธันวาคมปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ว่ามีเดือนไหนบ้างเนาะที่ดวงชะตาของคุณจะมีความโดดเด่นเฮงปัง หรือว่ามีเดือนไหนที่คุณจะต้องปรับจังหวะชีวิตจะต้องระมัดระวังตัว เอาล่ะ ถ้าหากชาวธนูพร้อมกันแล้ว ก็ขอเชิญไปรับชมรับฟังคำพยากรณ์กันได้เลยนะคะ เราก็มาเริ่มต้นกันที่โชคชะตาของคุณนะคะ ในเดือนกรกฎาคมกันก่อนเลยค่ะ และจากรูปดวงนะคะ จากกราฟิกนั้น ชาวธนูก็จะเห็นนะคะ ว่าบรรดาดวงดาวทั้งหลายจะโคจรอยู่ในภพปัตตนิ อยู่ในราศีตรงข้ามกับลัคนาเกิดของคุณ จึงส่งผลทำให้เรื่องของความสัมพันธ์ หุ้นส่วน คนใกล้ตัว คนรัก คู่ครอง จะมีบทบาทที่สำคัญกับคุณค่อนข้างมาก และแม่หมอก็มองว่านะคะ ชาวธนูนั้นกำลังจะได้รับพลังงานดีๆ โอกาสดีๆ จากดาวศุภเคราะห์ทั้งหลายนะคะ เอาล่ะ สำหรับดาวพุธที่เพ่งเล็งลัคนาเกิดของคุณ จะส่งผลดีเกี่ยวกับการเจรจาการสื่อสาร ความก้าวหน้าความมั่นคงในงานธุรกิจการค้า คนที่ทำงานประจำก็มีโอกาสจะได้เติบโต หรือจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาให้คุณได้รับผิดชอบนะคะ ส่วนดาวศุกร์นั้นนะคะ ก็ถือว่าจะเป็นดวงดาวที่นำพามาซึ่งความสุขการเงินและโชคลาภ การเริ่มต้นใหม่ทำให้ชาวธนูหลายคนคุณมีเกณฑ์มีโอกาสจะได้เงินได้ทรัพย์จากความรักความเสน่หา หรือถ้าหากคุณได้ร่วมหุ้นลงทุนกับมิตรสหายนะคะ หรือว่ากับแฟนกับคู่ครอง ช่วงนี้ก็มีเกณฑ์จะได้ลาภได้ผลประโยชน์ที่มากมาย อ่า แล้วก็ในเดือนกรกฎาคมนี้ต้องบอกเลยนะคะ ว่าดวงเจรจาดวงเสน่ห์จะมีความโดดเด่นมากเป็นพิเศษนะคะ จึงเป็นโอกาสที่ดีที่เหมาะนะคะ ถ้าหากชาวธนู คุณจะไปขอความร่วมมือหรือว่าจะไปขอเงินมาลงทุนทำธุรกิจ รวมไปถึงขอเครดิตสินเชื่อจากธนาคารนะคะ ถือว่าดาวพุธดาวศุกร์จะช่วยหนุนส่งคุณนอกจากนี้ค่ะสำหรับคู่ดาวพระเกตุกับดาวพฤหัสบดี ซึ่งก็เป็นคู่ดาวบุญดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตรงนี้ถือว่าจะนำพาโอกาสนะคะทำให้เจ้าชะตาจะมีโชคลาภแบบไม่คาดฝันนะคะ ในช่วงกรกฎาสิงหาคมนะคะ และคุณก็ยังมีเกณฑ์ที่ดีเกี่ยวกับลาภลอยผลบุญผลกุศลที่คุณสร้างทำมาโดยตลอดนะคะ ก็จะเป็นจังหวะที่ย้อนกลับมาตอบแทน ทำให้คุณจะได้รับในสิ่งที่หวังสิ่งที่ปรารถนานะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ ปรากฏว่าดาวอังคารจะโคจรเป็นมหาจักรอยู่ในตำแหน่งการงาน เอาล่ะ ตรงนี้ก็จะส่งผลทำให้เจ้าชะตามีโอกาสจะต้องไปเจอกับงานยากงานใหญ่นะคะ หลายคนนั้นก็จะต้องสู้ต้องฝ่าฟัน จะต้องขยันขันแข็งมากกว่าปกติ แต่มันก็จะสามารถสร้างผลตอบแทน สร้างรายได้ที่น่าพอใจให้กับคุณเช่นกันนะคะ ก็สำหรับในเดือนสิงหาคมนั้นนะคะก็เป็นจังหวะที่ดวงดาวบนท้องฟ้ายังทำมุมที่ดีนะคะส่งผลที่ดีให้เกิดกับเจ้าชะตาเอาล่ะถึงแม้ว่าดาวศุกร์จะโคจรเข้าสู่มรณะตรงนี้ชาวธนูก็อย่าได้กังวลใจเพราะกลายเป็นว่าตัวของคุณนั้นมีเกณฑ์นะคะจะได้โชคจากแดนไกลหรือจะโดดเด่นดวงดีนะคะเกี่ยวกับมรดกพินัยกรรมของเก่าของมือสองนะคะส่วนที่คุณจะต้องระวังก็คือภัยที่มากับน้ำนะคะหรือเราจะแปลว่าผิวพรรณช่วงนี้จะไม่ค่อยดีอาจจะเป็นภูมิแพ้เกิดผดผื่นได้ง่ายใครที่มีลูกมีหลานก็อาจจะต้องระวังบุตรบริวารสัตว์เลี้ยงจะป่วยไข้ไม่สบายนะคะเอาล่ะทีนี้ก็จะมาถึงข้อดีสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างก็แน่นอนนะชาวธนูว่าดาวอาทิตย์จะโคจรเป็นเกษตราธิบดีและดาวพุธนั้นก็จะโคจรเป็นทั้งอุจจาวิราชและราชาโชคในคราวเดียวกันคู่ดาวอาทิตย์คู่ดาวพุธนะคะก็ย่อมจะหนุนให้ชาวธนูในช่วงเดือนสิงหาคมคุณจะมีความโดดเด่นมีเกียรติมีชื่อเสียงนะคะใครที่มีแผนมีโครงการอยากจะเปลี่ยนงานย้ายงานอยากจะเริ่มต้นลงทุนทำธุรกิจช่วงเดือนนี้ก็เป็นช่วงที่เหมาะสมมากๆของคุณเพราะมันมีเกณฑ์ที่คุณจะสมหวังสำเร็จอย่างที่ตั้งใจคนที่ทำงานฟรีแลนซ์นะคะก็จะได้โปรเจกต์ได้โครงการใหญ่ๆเข้ามาทำอย่างไรก็ตามปรากฏว่าดาวเสาร์จะโคจรถอยหลังกลับเข้าสู่ราศีกุมในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนะคะนั่นก็แปลว่าในช่วงต้นเดือนกลางเดือนสิงหามันก็มีเกณฑ์ที่ชาวธนูนะคะจะต้องจับจ่ายใช้สอยจะต้องเสียเงินไปกับเรื่องของบ้านรถหรือว่าครอบครัวและตรงนี้แม่หมอแนะนำว่าคุณจะต้องสำรองเงินเผื่อฉุกเฉินเอาไว้ด้วยนะคะส่วนในเรื่องของโชคลาภลาภลอยก็นับว่าเลขที่เกี่ยวกับความเจ็บความตายความป่วยจะเป็นเลขนำโชคของคุณนะคะหรือว่าสิ่งใดที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์ต่างประเทศก็จะเป็นโชคดีของคุณเช่นกันนะคะ ก็สำหรับในเดือนกันยายนเดือนต่อมานั้นนะคะต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นเดือนที่ดวงดาวบนท้องฟ้าเรียงตัวสวยงามเป็นพิเศษเลยนะคะและแม่หมอก็ต้องบอกว่ากันยายนนี่แหละจะเป็นช่วงเวลาที่โชคลาภความสำเร็จจะโดดเด่นมากเป็นพิเศษแต่ทีนี้ค่ะชาวธนูเนื่องเพราะว่าในตำแหน่งอรินั้นนะคะคุณจะมีดาวพระเกตุกับดาวมฤตยูโคจรเข้าคู่กันเอาล่ะแปลว่าคุณจะต้องระวังโรคภัยไข้เจ็บเก่าๆจะย้อนกลับมากำเริบหรือว่าคนที่เคยเป็นคู่แข่งเคยเป็นศัตรูของคุณก็อาจจะปรากฏตัวขึ้นมาในช่วงเดือนนี้นะคะเอาล่ะทีนี้ก็จะมาถึงสิ่งดีๆโชคดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกันบ้างนั่นก็คือความเป็นปริวัติเกษตรของดวงดาวนะคะคือดาวอาทิตย์ดาวศุกร์และดาวพุธเรียกว่าสามดวงนี้นะคะจะหนุนให้ชาวธนู คุณจะได้ขึ้นแท่นคนดวงดีคนดวงเฮงประจำเดือนกันยายนอย่างแน่นอน ดาวพุธจะช่วยหนุนคุณนะคะในเรื่องของการทำงานนะคะ คนที่ทำงานประจำจะเป็นช่วงเดือนที่ผลงานโดดเด่นเป็นที่จับตา มีโอกาสจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือนนะคะ หรือใครที่ทำธุรกิจทำมาค้าขาย ก็จะเป็นจังหวะที่คำพูดการเจรจาของคุณ จะนำพามาซึ่งผลประโยชน์ที่มากมายเรียกว่าจะสามารถปิดการขายใหญ่ๆได้สำเร็จ จะสามารถปิดดีลปิดจ็อบธุรกิจได้อย่างที่คาดหวังนะคะ ส่วนดาวศุกร์นั้นนะคะ ก็จะเป็นดวงดาวที่นำพามาซึ่งโชคลาภและการลงทุนนะคะ นับว่าชาวธนูเนาะในเดือนกันยายนนี้ คุณดวงดีมีลุ้นจะได้รางวัลใหญ่นะคะ หรือถ้าหากหยิบจับคิดทำสิ่งไหนก็จะมีรายได้มีผลประโยชน์เข้ามาตอบแทนและนอกจากนี้นะคะ ในเรื่องของความรักก็นับว่าโดดเด่นเช่นกัน ใครที่ยังโสดคุณมีโอกาสจะได้เจอกับคนดีมีฐานะ จะได้เจอกับคนที่จริงใจมั่นคง ส่วนคนที่มีคู่นะคะ กันยายนก็เป็นจุดที่ความรักของคุณจะมีความโรแมนติกมากเป็นพิเศษนะคะ ในเดือนตุลาคมนะคะ จะเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของผู้คนทั้ง สิบสอง ราศี และก็แน่นอนว่าชาวธนูอาจจะหลีกหนีความเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไปไม่พ้น เอาล่ะ แม่หมอจะต้องบอกกับคุณล่วงหน้าก่อนเลยนะคะ ว่าชีวิตของคุณในเดือนตุลาคมจะไม่ได้ง่ายอีกแล้วนะคะ เรียกว่ากำลังจะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนื่องเพราะว่าดาวพฤหัสบดีดาวประจำตัวจะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งมรณะ ซึ่งก็เป็นภพเรือนที่เกี่ยวกับความตายความเจ็บป่วยการสูญเสีย ดังนั้นค่ะชาวธนูในช่วงเดือนตุลาพฤศจิกา สองเดือนนี้คุณจะต้องใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังตัว อย่าได้ประมาทนะคะ สิ่งไหนที่ใหญ่ที่สำคัญคุณก็จะต้องคิดทบทวนให้รอบคอบก่อนที่จะลงมือทำเพราะมันมีแนวโน้มของความผิดพลาดเสียหายเข้ามา และก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้ดูแลสุขภาพกันให้ดี เพราะมันเป็นเกณฑ์ที่คุณจะป่วยง่ายนะคะ หรือถ้าหากคุณมีคนแก่มีคนสูงวัยในบ้านยังไงนะคะ ก็จะต้องดูแลใส่ใจท่านมากเป็นพิเศษนะคะ และสำหรับอีกความหมายของมรณะนั้นนะคะ เราก็จะแปลว่าทางไกลต่างประเทศการเปลี่ยนแปลงเอาล่ะในด้านที่ดีนะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ชาวธนูกำลังจะได้เปลี่ยนแปลงย้ายถิ่นฐานนะคะ อาจจะได้ย้ายบ้านเปลี่ยนรถย้ายที่อยู่อาศัย บางท่านก็อาจจะได้เดินทางไกล จะได้ไปอยู่ต่างประเทศก็ได้นะคะ และก็ถึงแม้ว่าในช่วงเดือนตุลาคมนั้น ดาวพฤหัสจะโคจรเข้าสู่ภพเสียก็จริง แต่ว่าดาวดวงอื่นๆนั้นก็ยังโคจรให้ลาภให้ผลกับคุณอยู่นะคะ ดาวพุธในลาภะก็แปลว่าคุณจะโชคดีเกี่ยวกับงานนะคะ เป็นไปได้ว่าบางคนก็อาจจะได้ย้ายงานเปลี่ยนงาน เปลี่ยนสถานที่ทำงานก็ได้นอกจากนี้ค่ะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แม่หมอมองว่ายังอยู่ในจุดที่สดใสนะคะ โชคทางความรักก็ยังมีเข้ามา และคุณนั้นก็เป็นลัคนาราศีที่มีเกณฑ์ จะได้ลาภผลจากความรักความเสน่หาในช่วงเดือนตุลาคมกันด้วยนะคะ ชะตาชีวิตในช่วงเดือนพฤศจิกายนนั้นนะคะ เป็นช่วงเดือนที่แม่หมอจะต้อง เตือนนะคะ หรือว่าอยากจะแนะนำว่าชาวธนูทั้งหลาย คุณควรจะอยู่นิ่งๆ อยู่เงียบๆ จะดีที่สุดนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าหลายสิ่งหลายอย่างในช่วงนี้มันจะไม่ได้เป็นดั่งใจ และคุณนั้นก็จะมีดวงดาวโคจรอยู่ในทุกสถานภพครบทั้งสามตำแหน่งนะคะ เป็นทั้งอริ เป็นทั้งมรณะ เป็นทั้งวินาศ นั่นก็ย่อมจะทำให้คุณกำลังจะมีข้อติดขัดในชีวิตเข้ามาบางท่านก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับบ้านรถหรือว่าครอบครัว หรือถ้าหากคุณเป็นคนที่ทำงานประจำนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะถูกแทงข้างหลัง อาจจะมีคนใส่ร้ายใส่ความนะคะ หรือถ้าหากคุณเป็นคนที่ทำธุรกิจค้าขาย ก็จะเป็นช่วงที่การค้าขายของคุณจะชะลอตัวจะซบเซานะคะ พฤศจิกายนนะคะ จึงเป็นเดือนที่คุณจะต้องมีสติมีความรอบคอบเพราะมันมีแนวโน้มที่อุปสรรคศัตรูจะมีเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ เอาล่ะในข้อดีก็มีอยู่เช่นกันนะคะ เพราะว่าในที่สุดแล้วค่ะชาวธนูปรากฏว่าดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณจะไม่ถอยหลังแล้วนะคะ และก็เริ่มที่จะกลับมาเดินหน้าได้อย่างช้าๆในวันที่ สิบหก พฤศจิกาเป็นต้นไป นั่นก็หมายความว่าถึงแม้ชีวิตมันจะเต็มไปด้วยปัญหามีความวุ่นวายเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าทิศทางการเงินของคุณกลับจะเริ่มขยับไปข้างหน้าได้ เรียกว่าเป็นโอกาสที่หลายคนกำลังจะได้เห็นช่องทางเกี่ยวกับการสร้างรายได้ที่ชัดเจน เอาล่ะ ยังไงก็ตามเนาะ พฤศจิกายนอาจจะเป็นช่วงเดือนที่ชีวิตมีความติดขัดลำบาก แม่หมอก็ขอให้คุณจงอดทนเข้าไว้ เพราะอีกไม่นานคุณก็จะผ่านด่านเคราะห์กรรม จะสามารถผ่านความยากลำบากที่สุดในช่วงนี้ไปได้นะคะ และเมื่อชีวิตของชาวธนูเข้าสู่เดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ก็นับว่าฟ้าจะเปิดดวงจะปังกันอีกครั้งแล้วค่ะ ธันวาคมจะเป็นเดือนส่งท้ายปลายปีนะคะ ที่ปิดจบด้วยรอยยิ้มอันสดใสของคุณ เพราะว่าในที่สุดดาวพฤหัสบดีดาวประจำตัวก็จะถอยออกจากจุดที่เสียหาย ส่วนบรรดาดวงดาวน้อยใหญ่ที่เคยโคจรเป็นวินาศนั้น ก็จะย้ายเข้าสู่ลัคนาเกิดของคุณธันวาคมนะคะ จึงเป็นช่วงที่เจ้าชะตาจะพ้นเคราะห์พ้นภัย จะได้รับโอกาสใหม่ๆกันอีกครั้ง ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนลาภะดาวโชคลาภจะโคจรเข้าทับลัคนาเกิด มีมาตรฐานโดดเด่นเป็นมหาจักรก็ย่อมจะหนุนให้เจ้าชะตา มีเกณฑ์จะได้โชคใหญ่ส่งท้ายปลายปีนี้ค่ะ ส่วนดาวพุธที่เข้ามาทับลัคนา ก็จะนำมาซึ่งโอกาสทางการงานและความรัก จากที่เคยเหนื่อยจากที่เคยหนัก ชีวิตก็จะพลิกกลับมาสดใสราบรื่นกว่าเดิมเรียกว่าสิ่งร้ายๆในเดือนพฤศจิกายนก็จะคลี่คลายไป และธันวาคมนี้ดวงดาวจะมาพร้อมกับโอกาสดีโอกาสใหญ่ๆ ดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนการเงินนะคะ ก็จะโคจรเดินหน้าได้แบบปกติในเดือนธันวาคมนี้เช่นกัน ก็จะส่งผลให้กระแสเงินทองจะไหลมาเทมาอีกครั้ง หรืออย่างน้อยค่ะตัวของคุณก็จะมีความสามารถแสวงหาทรัพย์สินเงินทองได้ง่ายกว่าเก่านะคะธันวาคมจึงเป็นเดือนส่งท้ายปีที่เต็มไปด้วยความสุขของคนธนูอย่างแท้จริง การงาน การเงิน โชคลาภ ความรัก ทุกอย่างจะลงล็อกพอดีนะคะ และก็ด้วยอิทธิพลของดวงดาวนั้นนับว่ากำลังจะผลักดันให้ชีวิตพลิกจากร้ายกลายเป็นดีนะคะ จะกลับมาเป็นลัคนาราศีที่ดวงดีดวงเฮง ส่งท้ายปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ว่าได้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ แม่หมอก็ขอให้พลังงานของดวงดาวเข้ามาประคับประคองให้หัวใจของคุณเข้มแข็ง ให้คุณได้พบกับความสุขที่ซ่อนอยู่ในทุกๆการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้น และก็ขอให้ทุกย่างก้าวในช่วงครึ่งปีหลังนี้ของคุณจงเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจและโอกาสใหม่ๆ ขอให้เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอำนวยอวยพรนะคะ ให้คุณมีโชคดี มีโชคช่วย มีโชคใหญ่ มีสุขภาพแข็งแรงทั้งกายและหัวใจ เอาล่ะยังไงนะคะ แม่หมอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็กดกระดิ่งช่องของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่เราตั้งใจทำมาแบ่งปันกันเสมอ แม่หมอขอบคุณนะคะ ที่คุณอยู่ด้วยกันมาโดยตลอดนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ